ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ผมอาจารย์ดรธีเวชนะครับ อ่า ริมโกมลวิราช จากภาควิชาภูมิศาสตร์ เอ่อ ในส่วนตัวก็เข้าร่วมเป็นนักวิจัยโครงการโกรฟนะครับ มาน่าจะเกือบสิบปีแล้วล่ะ ก็ อ่า ปีที่แล้วก็ได้ได้เข้าร่วมอบรมสั้นๆนะในช่วงหนึ่งนะครับ โครงการนี้นะครับ แล้วปีนี้ก็ได้มาต่อยอดนะฮะ ก็ ก็จะมี เอ่อ ขอบคุณนะครับ ทางมูลนิธินะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ ในการได้เข้ามาแลกเปลี่ยนให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็จุดประกายไอเดียที่จะใช้เทคโนโลยีในการทำงานวิจัยโกลบอย่างสร้างสรรค์นะครับ ว่าเราจะทำ ทำอย่างไรให้งานวิจัยเราสร้างสรรค์นะครับ เอ่อ หัวข้อที่จะพูดวันนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่การใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้สร้างสรรค์นี่เป็นคำถามที่หนึ่งนะเป็นโจทย์ที่เราต้องตอบให้ได้ก่อนนะฮะว่าเราจะทำอะไรให้สร้างสรรค์นะครับ ถัดมาก็คือนะครับ การเทคโนโลยีในการตรวจวัดทางสิ่งแวดล้อมตามแนวทางของโกลบนะเดี๋ยววันนี้จะปูพื้นฐานว่าโกลบเนี่ยจริงๆนักเรียนหรืออาจารย์เนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่าโกลบมาแล้ว แต่โกลบเนี่ยเขาศึกษาอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนะครับ แล้วก็ชี้ช่องทางในการเข้าไปดูนะครับว่าโกลบเนี่ยมีมีโปรโตคอลเนี่ยมีมีกลุ่มของวิชาที่เขาใช้เนี่ยกลุ่มวิชาที่เขาเน้นเนี่ยกี่กลุ่มนะครับ แล้วเราก็จะนำสู่เรื่องของเทคโนโลยีสมองกลฝังตัวนะครับ เป็น Embedded System ซึ่งตอนนี้ผมว่านักเรียนทุกคนหรืออาจารย์เนี่ยก็ได้ได้อบรมเรื่องนี้กันมาเยอะแล้วนะครับ ผมหาตัวอย่าง Embedded System ผมไม่เจอ ไม่เป็นไรครับ อ่า แล้วก็ถัดมาก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี Internet of Things นะครับ คนน่าจะรู้จักนะฮะว่าตอนนี้ณปัจจุบันนี้เราก็ใช้อยู่นะครับ โทรศัพท์มือถือถือว่าเป็น ไอ โอ ที อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น Embedded System ด้วยนะฮะรวมๆกัน สอง อันเลย แล้วก็จะปูไปถึงเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับว่า Artificial Intelligence เนี่ย อ่ามัน มันคืออะไรนะครับ มันสามารถเข้าถึงได้ยากหรือง่ายนะฮะฟังดูแล้วมันยากมากนะครับ แต่มันก็มีระดับความยากความง่ายของ Artificial Intelligence นะครับ แล้วก็สุดท้ายอ่าไม่ใช่ครับ ในหัวข้อถัดมาก็คือเรื่องเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบการตรวจวัดสิ่งแวดล้อมอย่างไร เราจะเปลี่ยนยังไงแบบดั้งเดิมที่เราเคยเคยทำกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูเทอร์โมมิเตอร์นะครับ อ่านค่าอุณหภูมินะฮะ อ่านค่าความชื้นด้วยไฮโกรมิเตอร์นะครับ หรือว่า วัด วัดคุณภาพน้ำในอดีตเนี่ยเราก็วัดด้วยเครื่องมืออย่างอย่างที่เราเคยใช้กันนะฮะปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แล้วหัวข้อถัดมาก็คือนำเสนอตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีกับโครงงานวิจัยโลกทั้งระบบนะครับที่เกี่ยวข้องกับโกลบนะครับ หัวข้อ ที่เราจะคุยกันตอนท้ายแลกเปลี่ยนกันเล็กน้อยฮะก่อนที่เราจะแยกย้ายกลับไปทำโครงงานกลับมานะครับก็คือการสรุปการจัดกิจกรรมและตอบข้อซักถามที่สำคัญคือระหว่างที่ผมบรรยายไปเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสักสาม section ในการ ให้ตอบคำถามนะนักเรียนนะฮะ นักเรียนท่านไหนเตรียมความพร้อมมาเลยนะฮะนั่งฟังไปก็จดเลคเชอร์แล้วก็เตรียมที่จะตอบคำถามนะครับถ้าผมถามขึ้นมาแล้วตอบ ก็จะได้รับรางวัลที่พี่ไก่น้อยได้เตรียมไว้ให้นะครับประมาณนี้นะครับ หลักๆก็มีหัวข้อใหญ่ๆห้าหัวข้อครับมาเข้าหัวข้อที่หนึ่งครับการใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้สร้างสรรค์ นะฮะ การสร้างงานวิจัยหรือการสร้างองค์ความรู้ใหม่ นะครับนี่คือการคำว่าสร้างสรรค์เนาะหรือว่าเป็นการค้นพบใหม่การประดิษฐ์นะเช่นอันนี้ยกตัวอย่างก่อนนะครับเช่นสถานีตรวจอากาศ เป็นสถานีตรวจอากาศอัตโนมัตินะครับสถานีตรวจอากาศอัตโนมัติวิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงจาก เปลี่ยนแปลงแบบ เอ ไอ ไม่ใช่แค่ตรวจอย่างเดียวตรวจเสร็จแล้วเอามาทำเป็น เอ ไอ ยังไงนะครับให้มัน สามารถ วิเคราะห์ได้เป็นอัจฉริยะนะครับส่งผ่านข้อมูลอุตุนิยมวิทยาผ่านระบบ ไอ โอ ที เราไม่ต้องเดินไปที่กล่องไม่ต้องเดินไปที่สถานีตรวจ ให้สถานีตรวจส่งข้อมูลกลับมายังระบบแล้วระบบก็ส่งข้อมูลต่อไปนะผ่านระบบ ไอ โอ ที เนี่ย Internet of Things เนี่ยไปยังเครื่อง อ่ารดน้ำเครื่อง อ่าเครื่องให้ พลังงานเครื่องโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยเพื่อให้ทำงานอย่างเป็นระบบนะฮะแล้วก็ อาจจะนำข้อมูลอุตุนิยมวิทยาจาก ไอ โอ ที มาประยุกต์ใช้ในการทำอ่านะครับ precision farming นะครับในทางในการทำเกษตรแม่นยำนะครับหรือว่าการเพิ่มความแม่นยำในการพยากรณ์ข้อมูลผ่านระบบบล็อกเชนอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นระบบอะไรที่มันคิดว่าสร้างสรรค์เนาะ คำเหล่านี้คือคำว่าน่าจะเป็นการวิจัยแบบสร้างสรรค์ใช้เทคโนโลยีแบบสร้างสรรค์ นะครับ แต่เราต้องมาดูความหมายนิดนึงนะครับ ความหมายของคำว่าสร้างสรรค์คืออะไรจะได้จะได้ไม่หลุดกรอบออกไปนะว่าเราจะทำไงให้สร้างสรรค์คำว่าสร้างสรรค์ตามมาราชบัณฑิตยสถานเนี่ยได้นิยามว่าการสร้าง ให้มี ให้เป็นขึ้น นะครับ มักใช้ในทางนามธรรมนะฮะ เช่นสร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้แก่สังคมนะครับหรือว่า อีกความหมายก็คือมีลักษณะริเริ่มในทางดี นะครับเช่นคิดสร้างสรรค์ศิลปะสร้างสรรค์นะนี่ความหมายก็ยังไม่เข้ากับที่เรารู้สึกนึกว่าเรากำลังจะทำงานวิจัยโดยใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรารู้แค่ว่าความหมายแรกๆก็คือสร้างให้มี ให้เป็นขึ้น แปลว่าสร้างอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ คำตอบคำถามอาจจะเป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าสร้างสรรค์จะไปตรงคำว่า create นะ create เนี่ย ความหมายนะครับก็คือ to make something new or invent something นะครับ อันนี้ความหมายก็จะชัดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับว่าทำอะไรบางสิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ หรือนะครับประดิษฐ์ประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเลยนะฮะแปลว่าสอง สอง สองคำนี้มีความหมายแตกต่างกันนะฮะคือ make something new นี่คืออาจจะทำของเดิมๆให้ให้ใหม่ขึ้น ให้ให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น หรือเปลี่ยนกระบวนการในการผลิตให้ดีขึ้น อันนี้คือ something new แต่ว่า invent เนี่ยก็คือประดิษฐ์เลย ไม่เคยมีในโลกนี้มาก่อนเราประดิษฐ์ขึ้นมา เราสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้คืออาจจะเป็นแนวนวัตกรรม อันนี้ก็อยู่ในสร้างสรรค์ทั้งคู่เห็นไหมครับเราอาจจะไปแตะสร้างสรรค์ตัวแรกก็คือทำของที่เคยมีอยู่แหละ ให้มันดีขึ้นอ่า something new ขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้มาจาก Cambridge นะฮะ ส่วนอีกความหมายหนึ่งที่มาจาก American Dictionary เนี่ยเขาบอกว่า to cause something to exist ก็คือสร้างอะไรก็ได้ครับให้มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็ make something new or imaginative นะ ก็ทำให้มันเกิดความใหม่ขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นไปตามจินตนาการที่เรา คิดเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นสรุปน่าจะสรุปได้ว่าการทำงานสร้างสรรค์ก็คือการทำใหม่นะ renew ก็ได้นะครับ renovate หรือว่าทำใหม่เลยเป็น innovative เลยก็ได้นะครับสามคำนึงเพราะนั้นเราจะได้ไม่หลุดว่าโอ้โหมันต้องคิดใหม่ทั้งหมดหรือเปล่า มันจะตอบได้ว่าเราไม่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดก็ได้นะครับ ทีนี้การการคิดอย่างสร้างสรรค์เนี่ยความคิดสร้างสรรค์ฝึกฝนได้เนี่ยมันมีคำหนึ่งที่ผมชอบครับ ก็คือมาจากท่านนี้ครับกาลิเลโอบอกว่า uh, you cannot teach a man uh, teach a man anything you can only help him to find it within himself นะก็แปลเป็นไทยว่า อย่าคิดว่าจะสามารถสอนใครได้นะครับคุณทำได้เพียงช่วยให้เขาค้นพบศักยภาพภายในตัวเขาเองเท่านั้นนะคือความคิดสร้างสรรค์นะเราบังคับเราสอนกันไม่ได้นะครับ เราได้แค่แนะนำแนวทาง เราสอนให้ผมไม่สามารถสอนให้ทุกคนใช้ Embedded System ได้อย่างแบบเก่ง แต่ว่าอาจจะสอนได้ให้คุณทำเป็น แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคุณต้องค้นพบเองนะแล้วก็ช่วยช่วยในผมมาแนะนำช่วยให้นักเรียนหรือว่าอาจารย์เนี่ยได้ช่วยกันเนี่ยระดมความคิดเพื่อค้นศักยภาพในตัวเองออกมาให้ได้นะครับ ในการฝึกฝนความคิดสร้างสรรค์นะคุณสมบัติที่มักใช้ในการตีความเนี่ย คืออันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งนะครับ ผมเจอมาเยอะว่างานวิจัยที่ทำเนี่ย เด็กทำทุกปีเนี่ยจะซ้ำๆกันไปหมดเลย ซ้ำไปหมดหมายความว่าปีที่แล้วทำเรื่องระบบรดน้ำอัตโนมัติ ปีนี้ก็รดน้ำอัตโนมัติแต่เปลี่ยนพืชไป ถามว่ามันมีความใหม่เกิดขึ้นไหมนะฮะ อันเนี้ยที่น่าสนใจนะ เรามาตีความคำว่าความใหม่กันนิดนึงนะฮะ ความใหม่มันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน อันนี้แน่นอนใหม่แน่นอน อันนี้คือทำใหม่เลย หรือความใหม่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่อาจจะปรากฏอยู่ที่อื่น แต่มีผู้สร้างสรรค์ขึ้นใหม่โดยอิสระ เช่นมีคนผลิตสิ่งประดิษฐ์นี้ที่สหรัฐอเมริกา เราเนี่ยไม่เคยไปดูมาก่อน เราก็ประดิษฐ์ อาจจะคู่ขนานกันหรือเกิดหลังเขาก็ตามนะ ก็ถือว่าเป็นงานประดิษฐ์ใหม่นะครับ ถ้าไปจดทะเบียนสิทธิบัตรเนี่ยนะ อันแรกกับอันที่สองเนี่ยสามารถจดได้ในนามของลิขสิทธิ์ใหม่นะสิทธิบัตรใหม่ได้เลยเป็นแต่อันที่สองอาจจะเป็นอนุสิทธิบัตร อันแรกเป็นสิทธิบัตรเลยเพราะว่ามันยังไม่เคยปรากฏมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่ความใหม่จะมีแค่สองอย่างนะครับความใหม่ในที่นี้เราสามารถที่จะคิดวิธีการดำเนินการใหม่ได้นะเช่น process เดิมที่เคยมีคือมี ยี่สิบ ขั้นตอนนะในการวิเคราะห์ เราลดขั้นตอน ยี่สิบ ขั้นตอนนั้นเหลือแค่ สิบ เหลือแค่ ห้า หรือใช้เทคนิคใหม่ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนกระบวนการในการวิเคราะห์หรือการทำงานของอุปกรณ์เนี่ยตอนนี้ก็คือใหม่แล้วนะเพราะฉะนั้นการรดน้ำปีที่แล้วกับรดน้ำปีนี้ ถ้าคุณสามารถชี้ได้ว่าการรดน้ำมันแตกต่างด้วย process นะครับ แล้วส่งผล output ที่มันแตกต่างเนี่ย มันก็สามารถบอกได้ว่านี่คือความใหม่ของการสร้างสรรค์นะครับ ปรับกระบวนการผลผลิตเข้าสู่ตลาดที่แตกต่างออกไปนะ คือการแปรรูปนะ อันนี้เป็นกลุ่มการแปรรูปว่าเราสามารถสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ เก็บได้นานขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็นความใหม่อันหนึ่งนะฮะ คิดวิธีการใหม่ในการแก้ไขปัญหา อันนี้ก็จะฉีกไปอีกแนวหนึ่งนะครับ เช่นออกบอกว่าเอ่ออยากจะรดน้ำแบบเดิมเนาะ รดน้ำแบบใช้สปริงสปริงเกอร์รดไป มันอาจจะเปลืองน้ำสิ้นเปลืองเพราะน้ำเราน้อย เราใช้วิธีอื่นไหมในการแก้ปัญหา เช่น ให้น้ำระเหยขึ้นมาเอง อาจจะใช้วัสดุเก็บความชื้นสักอันหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้น้ำระเหยขึ้นมาแล้วพืชสามารถดึงไปใช้ในรูปแบบของไอน้ำผ่านระบบอื่นๆของพืชอย่างเงี้ย นี่คือคิดใหม่นะฮะคิดใหม่ในการแก้ปัญหาแต่แก้ปัญหาเดียวกันนะฮะเรื่องการให้น้ำพืชแต่ว่าเราเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับในการแก้ปัญหา แต่ว่าแนวคิดนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะเป็นแนวคิดเดิมๆที่เคยมีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบน้ำหยดอย่างเงี้ยแทน หรือว่าการใช้ สเปรย์ สเปรย์ที่เป็นละอองฝอยขนาดเล็ก หรือว่าการใช้ ตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวสร้างไอหมอกอย่างเงี้ยขึ้นมาแทนนะ ซึ่งใช้ลักษณะการสั่นของเซรามิกแทนที่จะใช้การ ฉีดด้วยแรงดัน อันนี้มันก็จะเป็นการคิดใหม่ในการวิธีใหม่ในการแก้ปัญหาครับและสุดท้ายความใหม่ที่จะหาได้คือเปลี่ยนแนวคิดที่แตกต่างจากผู้อื่น นะอันนี้จะเป็นกลุ่มของอ่า กลุ่มของงานศิลปะนะอันอันอันนี้คือภาพรวมของความใหม่นะทั้งหมดนะทุกทุกทุกสาขาวิชาเลยที่เราได้รู้จักกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าศิลปะเนี่ยก็สามารถสร้างความใหม่เหล่านี้ได้ถ้าเปลี่ยนแนวคิดที่แตกต่างจากผู้อื่นนี่จะเป็นกลุ่มของงานศิลปะเช่นการเปลี่ยนลายผ้า การเปลี่ยน ท่าเต้น แล้วก็ใช้ความคิด แบบใหม่ที่เข้าไปให้มีความแตกต่างจากผู้อื่นหรือว่าการเขียนหนังสือตำราการวาดภาพอะไรเงี้ยอันนี้กลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มความใหม่ทาง ที่เราต้องตีความกันนะครับทีเนี้ยอยากให้นักเรียนหรืออาจารย์เนี่ยได้ได้สโคปตัวเองว่าเรากำลังจะทำความใหม่ตรงไหนอยู่ ให้มันชัดเจนนะก็กำหนดไปครับเราอยากประดิษฐ์ใหม่เลยเราไปถึงไหมนะครับหรือว่า ปรับวิธีการ หรือเปลี่ยนกระบวนการ นะฮะหรือใช้วิธีการใหม่ในการแก้ปัญหาแต่ปัญหาเดิมนะปัญหาเดิมปีนี้แก้อย่างหนึ่งปีปีถัดมาแก้อีกอย่างนึงนะครับ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้สองทางนะตอนนี้เรานั่งถามตัวเองนะว่า หนึ่งเริ่มจากจินตนาการแล้วย้อนสู่ความจริงนะครับเกิดจากการที่เรานำความฝันและจินตนาการซึ่งเป็นเพียงความคิดเนี่ยนะ เอาความใฝ่ฝันที่ยังไม่เป็นจริง แต่มีความต้องการที่จะทำให้มันเป็นจริงเนี่ยมาสร้างมันก็จะเป็น จุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์ที่หนึ่ง ฝันไว้เลยมนุษย์เคยฝันว่าอีกหน่อยเราจะเดินทางโดย ไม่ต้องพึ่งอากาศยาน เราไปด้วยตัวเองอ่ะบินไปเองเลยอันนี้คือความฝันนะฮะอาจจะเป็นจินตนาการที่ดูแบบไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่อนาคตเป็นไปได้ถ้ามนุษย์ยังฝันต่อ ที่จะบินไปได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเริ่มจากความรู้ที่มีแล้วคิดต่อยอดสู่สิ่งใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรม ก็คือเอาความรู้ที่มีการ ศึกษามาแล้วเช่นนาโนเทคโนโลยีการใช้ระบบ Embedded System ก็ตามเนี่ย แล้วก็เอามาต่อยอดครับต่อยอดสู่สิ่งใหม่ๆเป็น innovation นะครับเกิดจากการนำข้อมูลหรือความรู้ที่มีอยู่มาต่อยอดหรือคิดเพิ่มจากฐานข้อมูลที่มีอยู่นะครับเราเรามีฐานข้อมูลเช่นโรงเรียนเคยเก็บฐานข้อมูลเรื่องของพืชไว้ นะว่าพืชชนิดนี้ต้องการความต้องการของพืชมีอะไรบ้างเนี่ยเก็บหรือว่าสัตว์ไก่ เป็ดปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยมีความต้องการพื้นฐานอะไรบ้างเก็บข้อมูลมา แล้วข้อมูลเหล่านั้นอ่ะมาจัด ระบบแล้วก็ ใช้เครื่องมือเข้าไปช่วยต่อยอดสร้างนวัตกรรมขึ้น นะครับก็เป็นเหมือนตัวเขี่ยความคิดให้เราคิดในเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้สองทางนะครับ ตอนนี้ผมว่ามีทั้งสองทางอยู่ในตัวทุกคนแหละ นะบางคนอาจจะจินตนาการออกไปแล้วก็สร้างบางคนอาจจะใช้สิ่งที่มีอยู่ แล้วก็สร้าง นะครับนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา การคิดสร้างสรรค์นะครับหลักๆจะมีวิธีการที่หลากหลายแต่มี มีสำคัญอยู่ห้าวิธีการนะครับ หนึ่งคือวิวัฒนาการ นะอันนี้เป็นพื้นฐานนะเราอะมนุษย์มีวิวัฒนาการมี evolution นะเป็นการปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยวิธีการแบบสะสมทีละขั้นตอนเพราะฉะนั้นมนุษย์ในสมัยยุคหินทำการเกษตรล่าสัตว์แบบหนึ่งเพราะฉะนั้น evolution ของมนุษย์ก็มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นมีการต่อยอดพัฒนาระบบการล่าสัตว์การเกษตรขึ้นมาแล้วปัจจุบันถึงรุ่นเราเราก็ใช้ evolution ที่สะสมกันมานะครับ แบบที่สองคือแบบผสมผสานนะครับเป็นการผสมผสานหรือสังเคราะห์แนวคิดที่หนึ่งกับสอง เป็นแนวคิดที่สาม นะครับ หมายความว่าไงครับเรารู้เรื่องของเรื่องของ แนวคิดที่หนึ่งคือ การ การควบคุมแสงในการปลูกผัก เรามีแนวคิดที่สองเรื่องของ การให้น้ำนะครับ เอาหนึ่งกับสองมารวมกัน หรือว่าแนวคิดที่หนึ่งเป็นเรื่องของ อ่าการให้การควบคุมแสงในการปลูกผักแนวคิดที่สองก็คือเรารู้เรื่องของ Embed System ขึ้นมาเนี่ยเราหนึ่งกับสองมารวมกันก็เป็นแนวคิดที่สามเกิดการผสมผสานสร้างเป็นระบบนวัตกรรมในการควบคุมแสงในการปลูกผักด้วยระบบ สมองกลฝังตัวอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวอย่างนี้ที่เขาบอกว่าเครื่องเล่นเทปกลายเป็น magazine ที่อ่า magazine หนึ่งเล่มบวกกับเครื่องเล่นเทปหนึ่งอันกลายเป็น magazine ที่สามารถเปิดฟังเพลงได้ อันนี้คือหนึ่งกับสองมารวมกันนะหนึ่งบวกสองได้สิ่งใหม่คือสาม นะครับ การปฏิวัตินะ revolution นี่ ในบางครั้งความคิดใหม่ๆเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายเช่นแทนที่จะให้อาจารย์บรรยายในให้นักเรียนฟังแบบเดิมก็เปลี่ยนให้เป็น ให้นักเรียนทำงานเป็นทีมและแลกเปลี่ยน เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็กลับครับ flip class classroom นะ อาจารย์สอนเด็กฟังเปลี่ยนเป็นเด็กสอนอาจารย์นั่งฟังอะไรเงี้ยกลับด้านบ้างนะนำเสนอสิ่งที่ตนพบกลับมาอันนี้ก็คือการปฏิวัตินะ revolution ซึ่งในหลายๆโรงเรียนผมว่าก็ทำกระบวนการ active learning นี้กันอยู่แล้ว อันนี้เป็น active learning นะหรือว่าการปรับเปลี่ยนวิธีใหม่นะ reapplication เนี่ย ก็ก็คือการปรับปรุงมุมมองเรื่องเก่าด้วยมุมมองใหม่นะฮะหรือออกแบบให้มันนอกกรอบออกไป เช่นบางคนบอกว่าจะใช้นิคลิปหนีบกระดาษเป็นไขควงเป็นต้น คือบางคนอาจจะคิดว่าคลิปหนีบหนีบกระดาษก็คือคลิปหนีบกระดาษ แต่บางคนอาจจะคิดเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับ ว่าคลิปหนีบกระดาษสามารถใช้เป็นไขควงได้ก็เป็นไปได้ นะครับ หรือก็หรือแบบที่ห้าคือสุดท้ายคือการปรับเปลี่ยนทิศทางครับ changing direction เป็นการปรับเปลี่ยนทิศทางการมองปัญหาด้วยวิธีการที่หลากหลาย ปัญหาเดียวกันเนี่ย เอามาตั้งไว้ตรงกลางแล้วมองมองมุมเรามุมหนึ่ง เราก็จะใช้วิธีแก้แบบหนึ่ง สมมุติเราเปลี่ยนวิธีการมองปัญหาใหม่ นะว่าอ่าสมมุติว่าพืชโตช้า เราเห็นแล้ว ปัญหาน่าจะเกิดจาก เรานั่งไว้นั่งดูอ้อ มีแมลงไปรบกวน เราจะ กำจัดแมลงนั้นยังไง แต่ว่าพืชโตช้าเราไปมองมุมหนึ่งอ้าวเกิดจากน้ำ น้ำอาจจะเยอะไป นะครับ ขาดปุ๋ยไหมนะครับพอเปลี่ยน เปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศทางการมองมันจะได้วิธีการ ในการแก้ปัญหาที่หลากหลาย แล้วสุดท้ายอาจจะกลายเป็นแบบผสมนะครับผสมคือพอมองปัญหาได้รอบด้านแล้วเราก็ เอาทุกปัญหามารวมกันแล้วใช้ เอ ไอ จัดการ เอ ไอ manage ปัญหา ว่าจะจัดการปัญหาที่หนึ่งก่อนสองตามมาสามที่หลัง หรือว่าจัดการหนึ่งกับสองพร้อมกันสามไว้ก่อน อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการวิธีการคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็จะมีห้า ห้ารูปแบบ อ่าอันนี้คือข้อ ไม่ดีนะครับ ไม่ได้ให้ทุกคนทำนะ ให้เรียนรู้ไว้ว่าทัศนคติทางลบที่เป็นอุปสรรคต่อความคิดสร้างสรรค์คืออะไรนะหนึ่งคือไม่ยอมรับฟังปัญหา นะ ก็คือ บางทีเนี่ยการที่เราเข้าใจปัญหาดี มันจะนำสู่การแก้ปัญหาที่ชัดเจนและถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นในการประชุมกลุ่มตั้งงานวิจัยสักงานเราอาจจะต้อง define ปัญหาให้ครบรอบด้านก่อน แล้วก็รับฟังปัญหาให้ครบ แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญของปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่รับฟังเนี่ยเราตั้งธงว่าเราจะทำอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่ได้คิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาที่เราจะไปแก้เนี่ยบางทีมันก็ มันก็เป็นการปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ของเราได้นะฮะหรือว่าการถอดใจหรือยอมแพ้ตั้งแต่ในมุ้งนะ หรือตั้งแต่ยังไม่เริ่มสงครามเนี่ยเพราะเชื่อว่าไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ยอันนี้ก็จบครับไม่มีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นแน่นอน ข้อสามนี่เขาบอกว่าไม่เชื่อว่าตนจะสามารถทำอะไรได้ คือคล้ายๆดูถูกตัวเองนะฮะ ว่าตัวเองทำไม่ได้หรอกนะครับเขียนโปรแกรม coding อะไรไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วจะทำได้หรอ ให้ทำให้ทำทำได้หรอถ้าเราถ้าเราบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะแต่เราตั้งความหวังไว้ว่าตัวเองทำได้เนี่ยยังไงก็ทำได้ ผมก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าผมก็ไม่ไม่ใช่จบโปรแกรมเมอร์นะไม่สามารถ coding อะไรได้หรอกก็ใช้วิธีการ อ่าดึงโค้ดมาจากในอินเทอร์เน็ตมาต่อต่อต่อกันแล้วก็ แต่ ผมก็จะไม่ทำลายความคิดสร้างสรรค์ตัวเองนะครับในการพัฒนาต่อไป นะ อ่าต้องเชื่อก่อนนะว่าตัวเองทำได้ข้อถัดมาเขาบอกว่าคิดเอาเองว่าตนไม่มีความคิดสร้างสรรค์ อ่านี่ก็ เป็นอุปสรรคนะทัศนคตินี้คือทัศนคติทางลบกลัวคนอื่นว่า อันนี้ก็แบบทำไปทำไมอย่างเงี้ย ก็จะมีเยอะนะครับ ก็จะมีเยอะทำไปก็ไม่มีประโยชน์คนอื่นเขาทำดีอยู่แล้ว มีเยอะแยะไปอย่างเงี้ย คือถ้าเราไม่เริ่มทำเราก็จะไม่รู้หรอกว่า อ่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันดีกว่าหรือแย่กว่าเขายังไง แล้วเราจะต่อยอดยังไง เราก็ทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่เริ่มลงมือทำสุดท้ายคือกลัวความล้มเหลวนะตัวอย่างที่กลัวความล้มเหลวเนี่ย เป็นตัวอย่าง ในการที่ไม่กลัวความล้มเหลวก็คือโทมัสเอดิสันเนี่ยเขาบอกว่าในการวิจัยหลอดไฟฟ้าเขาทดลองหาวัสดุมาทำไส้หลอดไฟฟ้าด้วยการใช้วัสดุชนิดต่างๆ มากถึง พันแปดร้อย ชนิด จนเจอสิ่งที่เป็นไส้หลอดไฟฟ้าในปัจจุบันได้นะครับไส้หลอดไฟนะคือเขาทดลองตั้งแปดพันแปดร้อย ชนิด คิดดูว่าถ้าเขากลัวความล้มเหลวเนี่ยเขาจะสามารถทำหลอดไฟได้ไหมนะเอดิสันเนี่ยนะครับอ่าแล้วแต่เขากลับมองโลกในแง่ดีเขาบอกว่าอย่างน้อยเขาก็รู้ว่ามีวัสดุตั้ง พันแปดร้อย ชนิดที่ไม่สามารถเอามาทำไส้หลอดไฟได้ อันนี้คิดบวกฮะคิดกลับไปเลย ทดลองแปดร้อย พันแปดร้อย ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้เลยว่า พันแปดร้อย ชนิดนี้ทำไม่ได้ แต่สุดท้ายสุดท้ายอ่า พันแปดร้อยหนึ่ง อาจจะเป็นวัสดุที่สามารถทำไส้หลอดไฟได้เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนตัดทัศนคติทางลบที่เป็นอุปสรรคต่อความคิดสร้างสรรค์ออกไปให้ได้นะครับ ถ้าถ้ารู้สึกท้อหรืออะไรในการคิดหรือทำงานก็มาดูอันนี้แล้วก็ตัดพวกนี้ออกไปให้หมด เราก็จะสามารถสร้างความคิดสร้างสรรค์ได้นะครับ creative process เนี่ย อันนี้เป็นตัวตั้งต้นแล้วกันนะฮะ ต่อไปที่เราจะคิดงานกัน เราเอาปัญหาตั้ง problem ขึ้นมาทางซ้ายมือ อันนี้กรอบแรกนะครับ แล้วก็ทำการวิจัยครับ research research แล้วเราจะได้ข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วก็มีมุมมองที่ดีแล้วเราก็ไป thinking ครับ เริ่มคิดและเริ่ม create แล้วนะว่า what where when why how อย่างไรที่จะตอบปัญหาข้างหน้าเนี่ยโดยองค์ความรู้ที่เรามี research มาแล้วนะเราเก็บข้อมูลแล้วพืชต้องการอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรารู้หมดแล้วว่าพืชชนิดนี้ต้องการอะไร เราก็มา think มาคิดว่าเราต้องใช้ระบบอะไรบ้างที่จะมาแก้ปัญหานี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็พอเรา think เสร็จได้ไอเดียเราก็มา brainstorm กันว่าจะเริ่มทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ เลือก best idea ที่ดีที่สุดเอามาทำเป็น solution ก็คือประดิษฐ์เลย สร้างเลย พอสร้างเสร็จนะครับ ก็ย้อนกลับมาครับว่าตัว solution นี้สามารถเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นได้ไหมนะก็จะเป็น loop ของมันนะครับ ก็จะเป็น loop วงรอบของการแก้ปัญหานะครับ ตั้งแต่ creative process อ่ะตั้งแต่ problem นะครับ ตั้งปัญหาขึ้นมาแล้วก็ผ่านกระบวนการสืบค้น กระบวนการสร้างแนวคิดวิธีการ brainstorm ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็น solution ออกมา เพื่อไปแก้ปัญหาต่อไป อันนี้คือแนวคิดในการ create creative process นะครับ